สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรเจลเซรั่มจากแครอทนะคะ สูตรนี้ก็จะช่วยในเรื่องของจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ช่วยในเรื่องของริ้วรอยต่างๆ ช่วยในเรื่องของสิวนะคะ ช่วยในเรื่องของผิวที่ถูกทำร้ายจากมลภาวะนะคะ แล้วก็ผิวที่ถูกทำร้ายจากแสงแดดนะคะก่อนที่จะไปฟังมุกก็ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่มุกจะลงในครั้งหน้าสำหรับขั้นตอนวิธีทำจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะสำหรับส่วนผสมที่เราจะใช้ในวันนี้ก็มีแครอทนะคะ ในส่วนของแครอทเขาก็มีวิตามินแล้วก็แร่ธาตุต่างๆมากมายเลยนะคะ แล้วก็มีเบต้าแคโรทีนนะคะ ที่ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดจากมลภาวะต่างๆช่วยเสริมสร้างเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของสิว แล้วก็ช่วยในเรื่องของจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยทำให้ผิวสดใสเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เพื่อนนำแครอทมาขูดนะคะ หรือเพื่อนๆจะปั่นก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนกรองเอาน้ำของแครอทนะคะ หลังจากที่เราได้น้ำแครอทแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆใช้น้ำแครอทประมาณ 1-2 ช้อนชานะคะ ใช้มากใช้น้อยก็กะปริมาณได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนใช้เจลว่านหางจระเข้ประมาณ 4 ช้อนชานะคะ 4 ช้อนชานะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นประมาณครึ่งช้อนชานะคะ หรือ 1 ช้อนชาก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ใช้เป็นเบบี้ออยล์หรือเป็นน้ำมันมะกอกก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวต่อไปที่เราจะใช้ก็คือน้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวก็ใช้ประมาณครึ่งถึง1ช้อนชานะคะ ถ้าใครที่แพ้น้ำมะนาวก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ จะใช้เป็นน้ำส้มแทนก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นวิตามินซีแบบสำเร็จรูปก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายมากๆแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เจลเซรั่มจากแครอทที่ดีแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ในส่วนของขั้นตอนวิธีใช้ก็ให้เพื่อนใช้เป็นเซรั่มทาหน้าในช่วงตอนคืนได้เลยนะคะ สูตรนี้ก็คือสามารถทาได้ทุกวันนะคะ เดี๋ยวมุกจะทาให้ดูนะคะ ทาให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ นวดให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ปล่อยทิ้งไว้ตลอดทั้งคืนได้เลยนะคะ ตื่นเช้ามาแล้วค่อยล้างออกนะคะสำหรับสูตรนี้เพื่อนๆก็ไปทดลองทำกันดูนะคะ เป็นสูตรที่ง่ายแล้วก็ดีมากเลยนะคะ เป็นสูตรที่ปลอดภัยด้วยนะคะ ใช้เป็นเจลเซรั่มจากแครอทที่เหมือนที่วางขายในเซเว่นได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนไม่มากก็น้อยเลยนะคะมุกก็ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามมุกด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ